สบายดีทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้มาเจอเดียวอีกแล้วทุกคนเนาะ อยู่ที่เขตศูนย์การค้าลาวไอเต็กทุกคนเนาะเฮาสิพาทุกท่านมาอัปเดตเบิ่ง อ่า ศูนย์การค้าบิ๊กซีเนาะที่เป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดเนาะในลาวที่เพิ่นจะมาตั้งสำนักงานหรือว่าสาขาใหญ่อยู่จุดนี้นะทุกคน ใกล้กับศูนย์การค้าลาวไอเต็กนะเนาะ เฮามาอัปเดตเบิ่งพาทุกท่านมาเบิ่งเนาะ ว่าเพิ่นก่อสร้างได้น้อยหลายเพียงใดแล้วนะ พาทุกคนเบิ่งเนาะ นี่ทุกคนเนาะ จะเป็น บิ๊กซี ตัวนี้เป็นรูปภาพจำลองเนาะที่เพิ่นเอามาไว้ อ่าเป็นโปรเจกต์ไว้ทางหน้าเนาะในเขตก่อสร้าง โอ้ทุกคนหรูหราเนาะ มีห้างค้ามีแม่หยัง มีทางห้างอาหารนำเนาะ หลังจากสร้างแล้วแล้วด้านในจะเป็นประมาณนี้ทุกคน หรูหราเนาะ มีลิฟต์มีอย่างข้างแน่เนาะ อืม นี่ทุกคน เตรียมพบ กับบิ๊กซีสาขาเวียงจันทน์ไวๆนี้เนาะ สนใจติดต่อเช่าห้านเนาะเขาเจ้าจะให้เช่าห้านเช่าอย่างนำเนาะทุกคนเนาะ อยู่ด้านใน นี่ประมาณนี้ทุกคนตึกเบื้องนั้นจะเป็นตลาดหลักทรัพย์ลาวเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งจุดทางข้างในเพื่อเพิ่นก่อสร้างเนาะ นี่มีโรงแรมจีนนำนี่เนาะอันนี้จะเป็นโรงแรมคนจีนนะ นี่ทุกคน ได้ประมาณนี้แล้วทุกคนโครงการเขาเจ้า โอ้ ใหญ่พอสมควรเลยทุกคนเนาะ เดี๋ยวเกี่ยวไปเบิ่งโซนเบื้องนั้นต่อบัดนี้ อืม อันนี้เป็นแผนผังของเพิ่นทุกคน ประมาณนี้ เจ้าบ่ให้ถ่ายรูปเลยเนาะ แต่เขาถ่ายเขตนอกเป็นหยังเนาะ โอ้แล้วหลายแล้ว เบื้องนั้นจะเป็นตึกศูนย์การค้าลาวไอเต็กเนาะ อ่าเบื้องนี้จะเป็นตึกศูนย์การค้าบิ๊กซี ที่เขาเจ้าเฮ็ดใหม่ โอ้ใหญ่ๆทุกคน หลายชั้นเลย เป็นสาขาใหญ่ในลาวเลย เขาเจ้ากำลังเฮ็ด กำลังสร้าง เข้ามาเบิ่งเขตอ่า ไอเต็กเลยเนาะมาเขตนี้ละเฮาสิไปเบิ่ง เขต ตึกเก่า เยอะเยอะ รถจอดหลายเลย มีงานคอนเสิร์ตบ่มีหยังเนาะเขาเจ้าจะมักจัดใส่เดินตัวนี้ทุกคน นี่เป็นตึกใหม่เนาะศูนย์การค้าไอเต็กตึกใหม่ ตรงนั้นจะเป็นตึกเก่า รถมาหลาย เขาจะมาเล่นมาเที่ยว อยู่อยู่ด้านในจะมีสวนมีสวนลอยน้ำเนาะสระเล่นน้ำทุกคน จึงเฮ็ดให้คนมาหลายแบบนี้เนาะ บรรยากาศทุกคน เฮาสิพาทุกคนเกี่ยวไปด้านหลังของศูนย์การค้า ลาวไอเต็กแล้วก็เกี้ยวโอเนาะ นี่อยู่ด้านนี้ จะมีสวนเล่นน้ำสระว่ายน้ำ หลายคนน่าจะรู้แล้วเนาะรายละเอียดอืมเราจะถ่ายแบบ ผ่านๆให้ทุกคนให้ทุกท่านได้เบิ่งสำหรับคลิปนี้ นี่จะเป็นศูนย์การค้าไอเต็ก ตึกเก่า นี่จะเป็น จอดรถเนาะ ฝากรถชั้นใต้ดิน โอ้มีรถเมล์ รถเมล์เขียวเขาเจ้ามาจอดอยู่นี่หลาย มาฮอดจุดนี้เราเบิ่งเห็นเขต อ่าบึงท่าหลวงเนาะสังเกตเบิ่งตึกอยู่เบื้องนั้น มันจะเป็นตึกอ่า เขต พัฒนา บึงท่าหลวงทุกคน นี่อันนี้เรามาด้านหลังของศูนย์การค้า ลาวไอเต็ก เป็นด้านหลังก็ประมาณนี้แหละทุกคน <laughs> ขี่รถมาเที่ยวเบิ่งเนาะ เป็นด้านหลัง เงียบกริบเนาะด้านหลัง เยอะเยอะ เขาก็ยังบ่ได้มาจักเทื่อจักเทื่อเลยทุกคนด้านหลังนี่ สำหรับคลิปนี้ก็พา มาพร้อมมาเห็นพร้อมกับท่านผู้ชมเลยที่เข้ามาส่วนหลายก็มาแต่ด้านในเนาะ มาแต่ด้านในแล้วก็ออกไปเลยนะทุกคนมาแต่ศูนย์การค้าแล้วก็ออกไปเลย บ่ได้มาด้านหลังแบบนี้ อันนี้เกี่ยวออกไปแล้วทุกคน จากนาทีแล้วตอนนี้ แปดนาที อันนี้เป็นบรรยากาศยามแลงเนาะ เขาเข้ามานี่เพิ่นก็จะมีป้ายแนะนำการสัญจรมีอย่างต่างๆเนาะอยู่ในบริเวณขอบเขตศูนย์การค้าลาวไอเต็กเนาะ จะมีป้ายกำกับการสัญจรต่างๆครบสุดเลยทุกคนเข้ามา นี่ นี่ก็ขายเครื่องขายอย่างนี้ อืม ประมาณนี้ทุกคน เก็บภาพรวมๆ เกี่ยวออกมาก็มาเจอบิ๊กซี <laughs> เขตก่อสร้างของบิ๊กซีเนาะ สาขาแรกในลาว อู้รถมาหลายเนาะ วันเสาร์อาทิตย์ตั้งหลายทุกคนรถ ในอยู่ในนี้เขาจะมาเล่นเนาะ โอ้บิ๊กซีเขาเจ้าหับพนักงานได้ทุกคน นี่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 มาเบิ่งก่อน เขาเจ้าเอาป้ายมาติดไว้นี่ หับพนักงานหลายตำแหน่ง นี่ พนักงาน จัดซื้อพนักงานบัญชีพนักงานซ่อมแปลงทั่วไป โอ้หลายเนาะมีสวัสดิการ ต่างๆครบสุดได้นี่ทุกคน บิ๊กซีลาว ผู้จัดการสาขารายได้เริ่มต้นหน่วยสิบห้อยพันหมื่นแสนล้านสาม สามล้านกีบนะขึ้นเมือเนาะ ผู้ช่วย ผู้จัดการสาขาราย รายได้เริ่มต้นสองล้านสามแสน พนักงานขาย พนักงานขายเงินเดือนเริ่มต้น ล้านห้าเนาะทุกคนเนาะหน่วยสิบห้อยพันหมื่นแสนล้านล้านห้า รายได้รวมก็ประมาณ สองสองล้าน อันนี้พนักงาน ประจำสาขา มีสามกะเนาะทุกคน กะเช้า กะเช้า กะแลง กะดึก นี่จะเป็นเงินเดือน ของพนักงาน นี่เขาเจ้าติดไว้แบบนี้เลย นี่เป็นสวัสดิการนะทุกคน สวัสดิการ มีน้ำมันรถมีอย่างให้พร้อมทุกคน อันนี้คือจำนวนเวียกที่เขาเจ้าสมัคร อืม อันนี้พนักงาน ประจำสางเนาะ พนักงานประจำสางเขาเจ้าบ่ได้ใส่เงิน บ่ได้ใส่เงินเดือนเนาะ พนักงานนั้น ประจำสาขาพนักงานทั่วไปเขาเจ้าใส่ ใส่เงินเดือนให้พร้อมเนาะเวลาเข้าเวียกเข้าการ อ๋อประมาณนี้ทุกคน <laughs> ได้รายละเอียดเพิ่มเนาะเข้ามาจุดนี้ก็ได้ อืม เดี๋ยวเราเลาะออกไปบัดนี้ทุกคนเนาะ อ๋อเข้ามาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งก็สิประมาณนี้แหละเนาะ อัปเดตถึงการก่อสร้าง บิ๊กซี เอาขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปครั้งต่อไปเนาะ ถ้าเว้ามันอย่างผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำบรรดาท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชม